ยอมแลกทรัพยากรของชาติ เพื่อจ่ายเป็นค่าคุ้มครอง ยูเครนได้ยื่นข้อเสนอข้อตกลงแร่ธาตุทวิภาคีให้กับสหรัฐอเมริกา โดยหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากประธานาธิบดีทรัมป์ ข้อตกลงนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อยุติความขัดแย้งกับรัสเซีย ยูเครนต้องการดึงดูดการลงทุนจากสหรัฐในทรัพยากรแร่ธาตุที่สำคัญของตน เช่น ธาตุหายากไทเทเนียม ยูเรเนียม และลิเธียม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ด้านความมั่นคงของยูเครนอย่างไรก็ตาม ประธานาธิบดีทรัมป์แสดงความต้องการแร่ธาตุหายากมูลค่า ห้าแสนล้านดอลลาร์จากยูเครน และเน้นย้ำว่าการสนับสนุนของสหรัฐจะต้องปลอดภัย แต่ไม่ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะให้ความช่วยเหลือทางทหารอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนยังแสดงความกังวลเกี่ยวกับข้อเสนอของสหรัฐ โดยมองว่าข้อเสนอดังกล่าวเป็นฝ่ายเดียว และรู้สึกกดดันให้ลงนามในข้อตกลงที่เขายังไม่ได้ตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนในการประชุมกับวุฒิสมาชิกสหรัฐ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้สรุปโครงร่างที่เป็นไปได้ของข้อตกลง โดยเน้นย้ำถึงความร่วมมือระหว่างยูเครนมากกว่าการแจกจ่ายทรัพยากรแร่ธาตุของยูเครน และเสนอแผนที่แหล่งแร่ ซึ่งแสดงถึงความพร้อมของสหรัฐในการพัฒนาทรัพย์สินเหล่านี้ ผลของการหารือและเงื่อนไขสุดท้ายของข้อตกลงแร่ธาตุระหว่างสหรัฐและยูเครนยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด